มาดอนอย่าอยู่นาน อย่าได้ป่าพ่อแม่ไว้ทั้งที่เป็นอยู่กอง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อีหล่าพารวยกลับมาพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องของเฮาอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ
ว่ามายื้อขวัญ ขวัญเอ้ยคำนี้เจ้าไปเที่ยวเล่นคีรีนอกเขตขวัญจะไปเล่นประเทศกว้าง
อีหล่าพารวยมาพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องเฮากะตรงกับวันที่ 9 เมษายนพุทธศักราช 2567นะคะมื้อนี้
กว้างทั้งคนแดนไกล ไปมาสามมือนี่วันนี้ขวัญจะไปกลางดง
อีหล่าพารวยบ่ได้นำหวยมาฝาก
ให้กำเต้าไปยาไปสมเมืองสร้างเขา
มาต้อนพ่อแม่ FC ของเฮานะคะแต่ว่าอีหล่าพารวยพามาเบิ่งประเพณีการสู่ขวัญนาคของ
ฝูงนกเขาและเสือสิง ไว้ก็ทิ้งและแหบสร้างให้มาตอนอย่าอยู่นาน
ภาคอีสานบ้านเฮานะคะ
ว่ามาเยอะขวัญ วันเอ้ยให้เจ้ากลับมาอยู่ในเงือในกินเจ้าเดือ
สำหรับพ่อแม่พี่น้อง FC ของเฮาที่
ปัดนี้เมื่อสามือนี้วันนี้มาเตรียมตัวเข้าบวชมาผนวดนำสง
ประเพณีแตกต่างกันนะคะก็อาจจะเป็น เช่นคนละภาคนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือ
ให้เจ้าลง สู่ให้มาอยู่สังฆา
ประเพณีของภาคอีสานนะคะอีหล่าพารวยนำมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องของเฮาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องของเฮา
อาสีมายอดแก้วใจพ้องแผ้วดอกเหลือไหล เป็นเดือนหงายเจ้าอย่าได้ดวนจิตเจ้าอย่าได้ดวงให้เจ้าห่วงของทั้ง
รับชมแบบ บ่ต้องคิดหยังนะคะ
ให้เจ้านำของกูให้เจ้าอยู่จำศีล
ก็คือ คลิปนี้เป็นคลิปแบบ
ให้มากินเขาบาทมานั่งอาดกน้ำทรง
อีหล่าพารวยก็พา หา
ให้มาลงอยู่ในโบสถ์ละความโกรธและโทสะ
ประเพณีแบบอีสานอีสานบ้านๆมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องของเฮานะคะ
ให้ได้เทศนาสอนสั่งให้ได้นั่งเป็นสมภารเป็นอาจารย์ผู้นักบวชให้ได้สวดปาติโมกขัง ให้ได้นั่งอยู่ในอาจให้ฉลาดกว่ามนุษย์เทวา
ก็นำบุญ มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องกับเฮานะคะมื้อนี้ก็ขอให้ได้
อย่าได้พาขาตองสามกาสักลายอย่าข้าขัดของสาธุอ้างสามประการ
ท่านที่ รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้นะคะพ่อแม่ FC ของเฮานะคะก็
เฮียนกรรมฐานอดทนที ครบทุนด่วนใน
ขอให้ได้บุญได้กุศลในการ
84,000 ที่ธรรมขันธ์ให้ได้สุขทุกทำล้านหรือเด็ดให้ได้ถึงได้เป็นพระลูกได้เป็น
รับฟังการ เข้านาคนะคะ ทุกๆท่านด้วยนะคะ
ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานก็กาเชิญ สาธุ อยู่ดีไม่แห้งเด้อบัดนี้ได้เวลาเอาบัดนี้มีไฟเนาะ
ลองให้พ่อภาพลองแน่
เอาน้ำหอมธรรมดานี่ละ เพราะว่ามันเป็นงานบวชนาค งานบวชนาค
ครับน้ำสะอาด
ถ้าเป็นงานแต่งเขาจะค่อยเอาน้ำมันปะนะ ฮะ เอาบัดนี้เด้อ น้ำอันนี้เพิ่นว่าได้มาจากฤาษี เพิ่นเอิ้นว่าน้ำยาวิเศษเด้อ แม่นหนึ่งคงมาทางกำหนแห่งทางอีสาน ขอให้มีบริวารมากมายหลายล้น เงินคำแก้วปูปลาผู้อยากไปทุกข์อยากให้ตัวเจ้าอยู่สบาย แม่นหนึ่งคงมาทางกำบูรพาตะวันออก ขอให้พี่อยู่ปลอดเกลี้ยงคือดังมโหสถ ให้เจ้ามีใจอดใจเพียรดังพระเตมียไพ แม่นตรงคงไปทางกำหนแห่ง อาคเนย์ขอมีแค่หังหลังใหญ่กว้างสุดทองมันปี ให้ได้เป็นเศรษฐีและมั่งมีเงินล้าน แม่นตรงคงไปทางกำ ทางสถินกำบาสสีแห่แห่ ฝูงคนเฒ่าคนแก่กลายเป็นหนุ่มเป็นสาว ทั้งหัวหงอกหัวขาวให้ดังดีปีพอใจได้เป็นยอดคนงามคน แม่นตรงคงไปทางกำหอดีตัวโค้ง ปลอดโปร่ง บ่มีไข้มีหนาว ให้จะได้เมียสาวคืออีตาพามเฒ่า ยามไปไสมาไสให้จะได้ปราบแพ้และฝูงหมู่ศัตรู ให้มีคนเอ็นดูทุกยามทุกเช้า ยามเมียปากเจ้าเว้าให้เขาอ่อนใจนำ แม่นตรงคงไปทางกำปัดกินแปรนาค มีหูปากเป่าการจาเว้าเอ็นดู หูตานั้นอย่ามีฟังมีหนวก มีหมู่มีพวก มีแต่คนดี ให้ได้เป็นเศรษฐีและนอนหลับให้เป็นถืกหวยถืกเลข แม่นตรงคงไปทางกำถ้าอยากแก่หนู ขอให้ฝูงศัตรูและนี้ไปให้โยชน์ ให้ได้พ้นจากโทษทุกขเวทนา ให้ได้เป็นพญาหัวหน้าของหมู่ ให้เงินคำแดงมาสู่มื้อละแสนสองแสน แม่นตรงคงไปทางกำทางอุดรสร้างอยู่ ทางสร้างเมืองใหญ่พอแสน สองกำแม่นให้มันมีมาพร้อม น้องสองเต้าเขามาโฮม อัวเมืองหน้ามหาเมืองหน้าตะวันโฮม
เห็นบ่ พยาพาม ปิดน้ำหอมหม้อตะบี้เพิ่นอยากได้ผมดำขึ้นมาอยู่นะ แค่นี้เราโหผมหงอกกันนะ
สำหรับคลิปนี้อีหล่าพารวยกะนำคลิปมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเฮาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับอันพ่อแม่ FC ของเฮาที่รอหวยอาจารย์อยู่นะคะ เดี๋ยวอีหล่าพารวยกะสิลง สินำหวยอาจารย์มาลงมาฝากมาต้อนพ่อแม่ FC ของเฮานะคะ ในคลิปต่อๆไป แต่ว่าคลิปนี้อีหล่าพารวยต้องไปก่อนนะคะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า